สวัสดีครับพ่อวุฒิคร
คัรับ
บ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อความฝันของพ่อวุฒิครับในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคม หกเจ็ดครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเลขของคุณพ่อวุฒิก็เข้าสามตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็ถือว่าคุณพ่อฝันแม่นมากครับ อ่าเลขสองตัวสามตัวก็เข้าเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ อ่า จังหวะของดวงเราด้วยเนาะพ่อ
ครับ
ที่ให้แนวทางครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในงวดนี้เนาะครับเรามาฟังความฝันของพ่อวุฒิด้วยกันครับว่าพ่อวุฒิฝันว่ายังไงบ้างครับ อ่าแล้วก็ให้แนวทางในคลิปต่องวดนี้เป็นตัวเลขตัวไหนครับผมเขยอีสานใต้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์คลิปของเขยอีสานใต้ให้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อไปด้วยครับท่านผู้ชมครับ อ่าพ่อวุฒิครับอ่าพ่อฝันเมื่อคืนนี่บอกครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อครับเดี๋ยวพ่อเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับว่าพ่อฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ครับ คือพอฝันนี่คือฝันว่า ฝันว่าพอไปทำงานอยู่อยู่จังหวัดจังหวัดชลบุรี
ครับ
วันทีนี้มันได้เวลาตื่นไปทำงานพ่อก็ตื่นไปทำงานตามปกติล่ะ พอฝัน
ครับ
พอแต่พอออกจาก บ้านห้องเช่าหมองอยู่นั่นล่ะ พ่อก็มาในซอย จำได้ว่ามาในซอยขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ล่ะมาในซอย
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ มาออกมาถนนใหญ่บัด ออกมาถนนใหญ่เห็น เห็นอันนั้นรถ รถขายแตงโมนี่ล่ะ
ครับ
รถขายแตงโมนี่ มันหลุด กระบะมันหลุดแต่มันบ่ได้ขวมมันหลุดนะ
ครับ
แตงตกหมดเลย ตกมาใส่ทางทางทางใหญ่ทางสี่เลนพอจำได้ทางใหญ่สองข้างพอขามาอีกฝั่ง
อืม ครับ
แตกหมด แตกหมดบ่ยั่งเลยเหลือสองหน่วยบ่แตก
อืม
เหลือสองหน่วยบ่แตกพอก็เลี้ยว แนมไปเห็นมันมีเด็กน้อยผู้หนึ่งเพิ่นย่างเก็บอยู่
ครับ
เพิ่นเก็บตัวมันแตกนี่ล่ะกินนางกินนางเกือกอยู่หั่นเด็กน้อยผู้เดียว บ่ทันใหญ่ดอกเด็กน้อยประมาณ สี่ห้าขวบนี่ล่ะ
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายกินติดโตม่อมแม่มหมด พอก็เลยว่าแน่มันมันบ่แตกอยู่สองหน่วยคือบ่กินเพิ่นว่ามันบ่แซ่บเพิ่นว่า เก็บกินตัวมันแตกในในถนน ลาดยางน่ะ
ครับ
สะหมดทางเลยแตกเต็มอืยู่
อ ม
พอดีพอย่างไปไกลๆ พ่อก็เลยบอกเพิ่นว่า นี่เอาหน่วยนี่พ่อสิพ่อสิผ่าให้พ่อสิเอามีดผ่าให้พ่อในฝันน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเอาไว้ให้พ่อสองหน่วยเพิ่นว่าแน่เอาไว้ให้เฮ็ดหยังเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันตกรถมามันบ่แตกอยู่สองหน่วยว่ามันแตกหมดเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าบักแตงเป็นเป็นสีเหลือง บ่บ่มีสีแดงมันเนื้อเนื้อมันเหลืองๆหมดเลย
ครับ
เต็มถนน บัดนี้พ่อว่าเฮ็ดจั่งใดน้อพ่อก็ว่าหน่วยมันก็ใหญ่พอเพิ่นก็เอาใส่รถให้พ่อ เอาใส่รถมอไซค์พ่อคันขี่ไปเฮ็ดงานนั่นล่ะในฝัน
ครับ
เอาใส่เอาใส่ได้ทั้งหน้าหน้ารถ ใส่ได้หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งมันใส่บ่ได้มันเต็มก่อนหน่วยมันใหญ่
ครับ
พ่อก็อุ้มเอา อุ้มเอาพ่อก็ขี่รถ ขี่รถว่าขี่ไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ พอพอฝันซ้ำนี่ล่ะพอจำได้ซ้ำนี่
อืม ครับครับแล้วไอ้พ่อพ่อจำไอ้รถทะไอ้ทะเบียนรถที่ว่าของแตงโม
รถพ่อล่ะรถรถแตงโมพอบ่เห็นจำบ่ได้มันบ่มีรถรถมันไปแล้ว
ครับ
มันมีแต่บักแตงเกลื่อนถนนอยู่
ครับ อ่าแล้วมอไซค์พ่อเด้ครับ ทะเบียน
มอเตอร์ไซค์พ่ออันนั้นสองเก้าสาม
สองเก้าสาม
แม่น
ครับ เพราะว่าพ่อคือในความฝันนี่พ่อไปเฮ็ดงานชลบุรีเนาะ
แม่น
ครับ แล้วก็ อ่ามีรถ คือพ่อในช่วงที่พ่อกำลังไปเฮ็ดงานพ่อเห็นรถแตงโมขนแตงโมมาครับแล้วทีนี้ก็คืออ่าช่วง
แม่น
ท้ายของรถ
มันหลุด
ขนแตงโมเนี่ยมันหลุดมันหลุดมาครับ
มันหลุดกระบะท้ายมันหลุด
ครับ แล้วแตงโมก็ อ่าเหี่ยใส่ถนนเนาะ
แม่น
ครับ คือแตกเบิดทุกเกือบเบิดซุลูกครับเหลืออยู่แค่สองลูกครับ
เหลือสองลูก
แต่แตงโมนี่เป็นสีเหลืองเนาะพ่อเนาะ
สีเหลือง
ครับอ่าเหลืออยู่สองลูกลูกบักใหญ่เนาะพ่อ
แม่น
ครับท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งครับเอาใส่ในตะกร้า อ่ารถมอไซค์นะครับใส่ได้แค่ลูกเดียวครับแปลว่าแตงโมนี่ลูกใหญ่แห้งในความฝันนะครับ
แม่น ใหญ่
ครับ แล้วก็คุณพ่อเห็นเด็กน้อย อายุประมาณจักขวบนะครับพ่อ
สี่ห้าขวบนี่ล่ะ
ครับ
เด็กน้อยผู้ชาย
ครับมันนั่งกินแตงโมที่แตกอยู่ตรงถนนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ อ่าแล้วก็ คุณพ่อวุฒิเลยไปถามว่าอ่าคือบ่กินคือบ่ปอกกินโตที่ว่ามันเหลืออยู่
มันบ่แตก
ครับ เพิ่นบอกว่า ไอ้ อันที่เหลืออยู่สองลูกนี่คือเอาไว้ให้พ่อพ่อวุฒิ
ครับ แม่นเพิ่นว่าสิเอาไว้ให้พ่อเพิ่นว่า
ครับ ครับ เพิ่นก็เลยกินไอ้แตงโมที่ว่ามันแตก
แม่น
ครับ แต่บ่รู้ว่ามามาได้จั่งใดไอ้เด็กน้อยนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ครับ อ่าเพิ่นก็เลยเอาแตงโมสองลูกเนี่ยให้พ่อวุฒิครับพ่อวุฒิก็เลยเอาใส่มอไซค์ครับของตะของครับ
แม่น
อ่าในมอไซค์มันในข้างหน้ารถน่ะมันใส่ได้ลูกเดียว
แม่นพ่อก็ถือเอาลูกหนึ่ง
ครับ
พอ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 อุ้มเอาลูกหนึ่งขับขับรถมือเดียวพอว่า
ครับ ครับ อืม แล้วพ่อสิ อ่าตีใส่ ตัวเลขเป็นตัวใดครับ คือทะเบียนมอไซค์นี่พ่อตีแน่นอนอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่น
ครับ คือ อ่าเลขสองเก้า สามแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับสองเก้าสามครับ ทะเบียนมอไซค์ครับ
ทะเบียนมอไซค์สองเก้าสาม
ครับ แล้วพ่อสิตีตัวเลขตัวใดอีกเพิ่มเติมอีกครับพ่อ
พ่อก็ว่าแตงโมมันมันแตกหมดมันเหลืออยู่สองลูก
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็น สองศูนย์บ่พอว่า
อ๋อสองศูนย์
มันเหลือสองลูกนอกนั้นมันแตกหมดมันก็มีเด็กน้อยนำคนหนึ่ง
ครับ
เพิ่นก็เอามาใส่รถหน้ารถให้พอนำใส่ตะกร้ารถทางหน้า
ครับ
เพิ่นก็ให้พ่ออุ้มเอาอีกหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าเอาให้พ่อเพิ่นว่า
ครับ
แต่พ่อก็ได้เอาทั้งสองหน่วยล่ะ
ครับ ให้พ่อตีตามความเข้าใจของพ่อเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตามอ่าประสบการณ์ครับ แนวทางที่พ่อ อ่าฝันแล้วพ่อ อ่าคิดว่าน่าสิ เป็นตัวเลขตัวใดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ เพราะว่าตัวเลขต้องเอาจากคนที่ฝันครับ ตีให้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะครับก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับว่า อ่าฝันของพ่อวุฒิ สิตีตัวเลข ได้เป็นตัวใดครับให้คอมคอมเมนต์มาเบิ่งหลายๆคนแน่ครับท่านผู้ชมเพื่อเปรียบเทียบครับอ่าตัวเลขของท่าน ผู้ชมท่านอื่นๆครับที่คอมเมนต์เข้ามานำกันครับ พ่อวุฒิก็สิยึดเอาตัวเลขทะเบียนรถมอไซค์เนาะพ่อคือสองเก้าสามครับ
แม่น
แล้วก็มีแปดสอง แล้วก็หนึ่งสองศูนย์
แม่น
แล้วก็แตงโมสองลูก
อันนั้นแตงโมสองหน่วยมันเหลือสองหน่วยมันบ่แตกเพราะว่านี่
ครับก็เลยเอา
เอาศูนย์ศูนย์กันไว้
ศูนย์ศูนย์ อ๋อครับ
ครับ
กันไว้เนาะ
ไอ้ต้นต้นนี้อันนั้นมัน มันเหลือสองหน่วยบ่แตกเพราะว่ามันเป็นสองศูนย์ตัวนี้เป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง
ครับ
เพิ่นเอามาให้พอพออยากมันเป็นเด็กน้อยก็เลยใส่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
อ๋อหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
แม่น
ครับ ก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะพ่อครับ
ครับ
ครับ อันนี้คือเลข อ่าแนวทางของคุณพ่อวุฒิครับ
ครับ
คือเลขต่องวดของคุณพ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวอีก อ่าใกล้ๆเลขออกเนาะครับพ่อ
ครับ
อีกหลายมืออยู่ครับ เดี๋ยวผมสิมาตามแนวทางความฝันของพ่อวุฒิไทยท่านผู้ชมอีกเทียหนึ่งครับ
ครับ
ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับอ่าผมก็ขอขอบคุณพ่อวุฒิหลายๆครับที่มาเว้าแนวทางให้ฟังครับขอให้เลขที่คุณพ่อให้มา แตกสามตัวอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับขอให้เขาสามตัวครับ อ่าเหมือนดังเช่นคลิป ที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ในงวดที่ผ่านมาครับก็แตกสามตัวเหมือนกันครับในงวดนี้ท่านผู้ชมนำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆครับพ่อครับอวยพรให้ เอฟ ซี นำแน่ครับผม
ก็ สาธุให้ เอฟ ซี ถูกหวยเรื่อยบู้อันนั้นหมดซุคนล่ะ
ครับ
เพราะว่าบางเทื่อเลขมันก็เข้าเข้าดีอยู่บางเทื่อมันก็สิหลุดแหน่เป็นธรรมดาล่ะ
ครับครับ
แต่ว่างวดนี้เพราะว่ามันสิเข้าอีกอยู่
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภหมดซุคนล่ะ
เดี๋ยว ครับขั้นบ่เขาคลิปต่องวดกับเขาคลิปโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะครับ
ครับ ครับ
ในงวดนี้ก็เหลือคลิปโค้งสุดท้ายของคุณพ่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับรอติดตามเบิ่งนำกันอีกเที่ยหนึ่งครับขอบคุณครับพ่อคร
ครับ ครัับ
บขอบคุณครับ